บลิ๊งค์ไทยสร้างเรื่องหอบบางสิ่งไปให้ลิซ่าถึงลาสเวกัส มีเรื่องให้ลิซ่าและเพื่อนๆ BLACKPINK ได้ยิ้มอีกแล้ว เมื่อบลิ๊งค์ไทยสร้างตำนานครั้งใหม่ขนยาดมหงไทยยกแพ็คไปให้ถึงกลางเวทีคอนเสิร์ตที่ลาสเวกัสทำลิซ่าดีใจสุดขีด งานนี้รอดูหงไทยขาดตลาดแน่ ซึ่งพอลิซ่าได้เห็นแพ็คยาดมนั้นก็ทำเอาเจ้าตัวตื่นเต้นดีใจขั้นสุด เพราะเธอชื่นชอบหงไทยมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ลิซ่าก็เคยสร้างปรากฏการณ์ทำคนแห่ตามหาหงไทยแบบหลอดกันสนั่นหวั่นไหวมาแล้ว เชื่อว่าคราวนี้มีสิทธิ์ที่จะขาดตลาดอีกแน่นอน